เพี้ยนนะคะ ออกมาจาก TikTok ละค่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นึกว่าตัวเองเป็นรถตอนไฟแดงก็หยุดยืนแต่พอไฟเขียวก็วิ่งตามรถ <laughs> ขนาดนั้นไปดูกันหน่อยค่ะ
มาแล้ววันนี้มีเสื้อกันฝนด้วย รถแรงคันนี้นะครับรถแรงคันนี้ นี่ใครว่าเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาเปิดอยู่นะ เห็นไหมมีสัญญาณมืออย่างน้อยก็มีสัญญาณมือ
กลายเป็นไวรัลนะคะคนใช้ TikTok ชื่อปอนเฉยๆไม่ใช่ปังปอน โพสต์คลิปชายคนนี้น่าจะอายุไม่เกิน30ใส่เสื้อกันฝนยืนแถวสามแยกไฟแดงถนนวิชิตสงครามกระทู้นะคะ
เปิดไฟเลี้ยวเขาเปิด
ต่อท้ายรถติดไฟแดงเหมือนตัวเองเป็นรถคันหนึ่งอย่างนี้ แล้วทำสัญญาณคล้ายบอกรถว่าให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแบบนี้ค่ะพอสัญญาณไฟเขียวก็ตัวเองก็เหมือนเป็นรถคันหนึ่งก็เคลื่อนตามรถคันอื่นไปทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตล่ะค่ะ แล้วก็ไปหยุดที่ปากทางแบบนี้แบบนี้ แต่ละมื้อแต่ละ day นี่คือชื่อแคปชั่นประกอบคลิปนี้นะคะหลายคนมองเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้อยู่บริเวณแยกนี้เป็นประจำเจอบ่อยบางครั้งพูดคนเดียวบางครั้งวิ่งตามรถชาวเน็ตบางรายแซวนะคะบอกว่าอย่างน้อยเขาก็ทำตามกฎจราจรนะ เนี่ยวิ่งตามรถเหมือนเป็นรถคันหนึ่ง
เออเนอะเออตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยกำลัง เหมือนไอ้เขาเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องเล่นอะไรบางอย่างที่มันยืนแล้วก็เดินตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเคยเห็นแต่นี่ไม่ใช่นี่วิ่งเลยใช่ป่ะ
ใช่ วิ่งเลยจ้า
อ๋อนี่อ่ะ
แต่ก็อันตรายอยู่นะ
ใช่
นักข่าวเลยถามเจ้าของโพสต์บอกว่าปกติเห็นยืนอยู่แยกไฟแดงนี้ประจำเลยวันก่อนก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะที่บรรยายไป ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครคนในบ้านครอบครัวดูแลกันยังไงหรือทราบหรือไม่ว่า เขาเป็นครอบครัวใครอะไรอย่างเงี้ยจะได้แจ้งพิกัดได้ถูกนะคะ
อืม